สวัสดีค่ะ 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 ได้ได้ เดี๋ยวเราเดินทางมาถึงเพลงสุดท้ายแล้วนะคะ จากพวกเรานะคะศิลปินจาก MGI ทุกคนนะคะและเพลงสุดท้ายนี้นะคะ มีชื่อว่า มองนานๆ ใครร้องได้เต้นได้ช่วยกันร้องด้วยนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะกับพวกเราสาวๆศิลปินจาก Miss Grand Thailand นะคะ วันนี้จริงๆก็ขออนุญาตนะคะ Happy วัน Pridemonth ของทุกคนด้วยนะคะ ขอให้เป็นวันที่มีแต่ความรักมีความสดใสนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ขอให้ทุกๆคนที่รักกันในวันนี้ มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้พวกเราก็อาจจะต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะฝากพวกเราสาวๆจาก Miss Grand Thailand ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงกับ Miss Grand Thailand แอนเจียกิยอนั่นเองนะครับเอาล่ะสาวๆจ๋าขอเชิญมาที่หลังเวทีหน่อยหนึ่งตรงนี้พูดคุยกันนิดนึงจ้า บอกเลยแต่ละคนคือสวยแบบสวยสะดุ้งสวยอึ้งสวยจึ้งสวยปึ้ง เลย เลย มาเสิร์ฟกันแบบฉ่ำแบบจุก เป็นไงจุใจไหมทุกคน สวัสดีด้วยนะครับเด็กๆมิสแกรนด์นะครับเอาล่ะเป็นยังไงบ้างถามความรู้สึกตัวแทนละกันว่ารู้สึกไงบ้างวันนี้ได้มาร่วมงานกันชะเอมจ๋ารู้สึกไงบ้างวันนี้ได้มาร่วมงานกันกับ Bangkok Pride Festival 2025 Born This Way จ้ะ เปิดไมค์ชะเอมหน่อยจ้า
อ๋อรู้ว่าช็อตไหมโอเคค่ะ ก็ดีใจมากนะคะที่ได้กลับมาอีกปีนึงมิสแกรนด์เราก็ร่วมงานกับ
ครับ
มิสไพรด์มาหลายปีแล้วเราก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันสังคมที่เท่าเทียมมากขึ้นนะคะของเราทุกเพศแล้วที่สำคัญคือปีนี้ก็สนุกเหมือนเดิมแต่ยิ่งใหญ่ขึ้นกว่าเดิม
จ้ะ ครับ เอ จ้าเรียกว่าลดเลยเนาะ
เลิศเลยค่ะตั้งแต่
รอดูเชอเอมโชว์ step dance อยู่เนี่ย
โอ้มันแซ่บเสมอ
เชอเอมของตกอ่ะของตกของตก เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
เห็นไหมล่ะ
ชิดเสิร์ฟหน่อยเลย
เสิร์ฟเลย
นะครับ
ไม่คือปัญหาคือชีสั้นไงมัน
นะครับเอาล่ะสมรสเท่าเทียมเราผ่านแล้วเป็นไงบ้างกับความรู้สึกนี้มีคนรอบตัวได้มีการจดทะเบียนสมรสกันไปบ้างหรือยังเอ่ยใครตอบดี
ใครดีคะ
อากาชเบลลูก
เดี๋ยวนะหน้าตามีพิรุธมาก
ทำไมอ่ะ
ที่ถามว่าอะไรนะคะ
มีใครได้จดทะเบียนสมรสกันแล้วบ้างหรือยัง
มีหรือยังคะ
จดทะเบียนสมรสหรือยังไม่รู้แต่ว่ารักกันก็ไม่มีนะ
มีเป้าเอ่ย ไหนใครรักกันเอ่ย
มันอาจจะมีคนกำลังจะจบเร็วๆนี้ก็ได้
อ่ะ
มีไหมคะ อ่ะมีก็ได้ อ่ะเข้าใจอ่อนซะแล้ว
เธอ ฝั่งนี้ก็มีฝั่งโน้นก็ม
ไปเลย
ี
รังสีแบบความน่ารักร้อนแรงมากฝั่งนี้นี่เลย
มันมีหลายฝั่งเหลือเกินเป็นยัง่ไงกันชเบลจ๋า
ใช
ค่ะก็รู้สึกดีใจมากๆเบลต้องบอกก่อนว่านี่เป็นครั้งแรกนะคะที่เบลได้มีโอกาสมา
จ้ะ
เดินขบวนพาเหรดนะคะสำหรับการเฉลิมฉลองในเรื่องของสมรสเท่าเทียมนะคะ
จ้ะ ครับ
ก็ต้องบอกว่าบรรยากาศในวันนี้เนี่ยคือครึกครื้นมากๆนะคะเป็นความสุขของโลกใบนี้เลยก็ว่าได้นะคะที่วันนี้เนี่ยในเรื่องของความรักมันไม่มีขีดจำกัดแล้วนะคะก็อยากจะ
ใช่
welcome ทุกคนนะคะแล้วก็อยากให้ทุกคนมีความสุขเยอะๆนะคะกับการที่เราได้เกิดมาบนโลกใบนี้แล้วก็ในวันนี้เนี่ยการสมรสมันผ่านแล้วอ่ะพี่มิเชลนะคะมันไม่ได้มีแต่คนไทยที่เฉลิมฉลองกันแต่ว่าวันนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็น inter fan นะคะหรือว่าชาวต่างชาติทุกคนเลยที่อยู่ที่นี่ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ความรักมันเป็นเรื่องที่สวยงามค่ะ
ใช่นะครับความรักทุกแบบสวยงามเสมอนั่นเองนะครับเอาล่ะสุดท้ายจ้ามิสแกรนด์ฝากอะไรหน่อยนึงกับทุกๆคนตรงนี้รวมถึงฝากอะไรเกี่ยวกับ Pride Month กันด้วยจ้าเชิญจ้า
โอเค ได้ค่ะ
ก็สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าพวกเราอยากจะฝากก็คงฝากความรักที่มีมาให้นี่แหละค่ะว่าจริง ๆ ความรักมันเป็นสิ่งที่สวยงามมากๆ นอกจากงาน Pride Month ที่เราจะได้แสดงความรักกันในวันนี้แล้วจริง ๆ เราไม่จำเป็นต้องแสดงความรักกันในวันนี้เท่านั้นนะคะ เพราะว่าทุกๆวันเราสามารถส่งต่อความรักให้กันและกันได้เสมอค่ะ
โอเคมีอะไรเพิ่มเติมไหมจ๊ะ
ก็
ฝากผลงานหน่อยหนึ่ง
ที่ผ่านมาก็ได้พูดความคิดเห็นกันไปแล้ว แล้วก็ส่วนที่เหลือก็ฝากติดตามพวกเราค่ะ ในทีมของ Miss Grand Thailand แล้วก็ฝากติดตามผลงานของพวกเราทุกคนด้วยรับรองว่าพร้อมเสิร์ฟความสนุกให้กับประชาชนทุกคนค่ะ แล้วก็พร้อมยืนอยู่เคียงข้างประชาชนทุกๆสถานการณ์แน่นอนขอบคุณค่ะ
โอเคนะครับและขอเสียงกรี๊ดดังๆด้วยนะครับให้กับมิสแกรนด์
คนนะคะขอบคุณทุกคนที่ support Miss Grand
ขอบคุณครับขอบคุณคร
ขอบคุณพี่ๆทั้งสองด้วยนะคะ
ับ ขอบคุณมากลูก thank you ครับ ขอบคุณครับ ดีใจที่เจอทุกคนนะ Love ya โอเค thank you ครับ
ยอมต้องยอมจริงๆความสวย
ใช่ เราไม่อยากไปยืนใกล้เลยเพราะเราดูหมองไงแกเข้าใจไหมเรารีบเดินออกมาตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราจะหมองไปมากกว่านี้
จริง ยอม
เพราะแต่ละนางแต่ละคนก็คือสวยมันจึ้งมันโซะเลยนะครับ
สับมาก
ใช่แล้วนะครับ เอาล่ะ ต้อนรับทุกคนด้วยนะครับ ทั้งที่เพิ่งมาถึงงานของเราวันนี้ Bangkok Pride Festival 2025 นั่นเองนะครับ วันนี้เรามาในธีม Born This Way
และแน่นอนครับงานในวันนี้เนี่ยต้องบอกว่า
ครับ
เราได้รับการสนับสนุน